สาขาที่มาแฮงที่สุดในการเสนอรายชื่อคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 แทบไม่น่าเชื่อพ่อใหญ่คำผาน แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพ่อใหญ่ผานคนเดิมคนเก่าเว้าให้อยากฮู้จักอีกแล้วล่ะนี่ก็ได้
อ้าว เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่น้อง สำหรับคมชัดลึกอวอร์ดเรียกว่าออกมาเคลื่อนไหว โอ้โห พ่อใหญ่คำผาน สาขาที่มาแรงที่สุดในการเสนอรายชื่อคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นั่นก็คือ KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม พ่อใหญ่คำผาน
อ๋อโธ่
โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ซึ่งสำหรับปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 พ่อใหญ่คำผาน 2025 เพิ่นเปิดด้วยกัน 9 สาขา
ครับ
แม่นบ่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นพิธีกรดาราจังซี่แหม แล้วเกิดอะไรขึ้น สาขาที่ FC แฟนคลับร่วมกันเสนอรายชื่อเยอะที่สุดคือสาขาลูกทุ่งหมอลำ
ครับ
พ่อใหญ่คำผาน โอ้โห เรียกว่าลูกทุ่งหมอลำฟีเวอร์ของจริงไม่จกตาพี่น้อง
สะพ่อ สะพ่อข้อยได้ยินอยู่
แนวใด
เพิ่นว่าหมอลำนั่นติ
ค่ะ
ซอฟต์ชาวเวอร์ เพิ่นว่า
ซอฟต์พาวเวอร์
ฮะ
อ้าว ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์
เอา บ่แม่นซอฟต์ชาวเวอร์บ่
บ่ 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 ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ อ่ะ เป็นจังใดพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับผู้ใดที่บ่ทันได้ร่วมเสนอรายชื่อเนาะ เดี๋ยวสิบอกกับเขาบ่ฮู้เรื่อง พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
สำหรับการเสนอรายชื่อขั้นตอนต่างๆ ก่อนหน้านี้ ก่อนคลิปนี้พ่อใหญ่คำผานแนะนำไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ร่วมเสนอรายชื่อได้แล้วพี่น้อง ฮอดวันที่ 9 มกราคม 2568 ว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่ะ เป็นจังใดเรียกว่าสำหรับปีนี้ท็อป 10 บ่ว่าสิเป็นพี่ไรอันกาดบัณฑิต พี่ลำไยไหทองคำ น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ท็อปคันทรีบ่ ไรอันกาดบัณฑิตจังซี่เนาะ ยูริ
โตเกียวมิวสิก
แม่นบ่
ครับ
อ่ะ แล้วเป็นจังใดเมื่อวานนี้ สำหรับคมชัดลึกอวอร์ดออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 แม่นบ่ โอ้ย คือลิ้นสั่นพ่อใหญ่ผาน
ติ
สั่น ตื่นเต้น ตื่นเต้น เพราะตั้งแต่ได้ยินว่า FC แฟนคลับร่วมกันเสนอรายชื่อเยอะที่สุด ตื่นเต้นแฮง
ครับ
อันดับที่ 1 เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากผลการเสนอรายชื่อฮอดวันที่ 25 มกราคม คืออันดับที่ 1 น้องอุ๋งอิ๋ง อันดับที่ 2 ยูริโตเกียวมิวสิก อันดับที่ 3 คือนุกธนดลแม่นบ่
แม่น
แล้วมื้อนี้พ่อใหญ่คำผานบ่เท่านั้น
ครับ
นอกจากโพสต์นี้ของคมชัดลึกอวอร์ดพี่น้อง ก่อนหน้านี้ คมชัดลึกอวอร์ด เพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวคือกัน โหวตเสนอรายชื่อท็อป 6 คะแนนแซงกันสุดฤทธิ์ กราบ FC ทุกบ้านที่ร่วมเสนอนะคะ แฮชแท็กคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 เชื่อบ่
ครับ
ใต้โพสต์นี้ของคมชัดลึกอวอร์ด มีสองศิลปินที่ว่า โอ้โห เบียดกันมาแบบสุดฤทธิ์ อันนี้คือดูจากคอมเมนต์ บ่ได้เกี่ยวกับการร่วมโหวตเด้ ร่วมเสนอรายชื่อดูจากใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้พี่น้อง
ครับ
สองศิลปินที่ว่า FC แฟนคลับร่วมกันเสนอชื่อ พิมพ์ชื่อเข้าไปใต้โพสต์นี้ว่าซั่นเถาะ
ครับ
หนึ่ง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ
2ยูริโตเกียวมิวสิกพี่น้อง
มาแห้งทั้งคู่เลย
ยูรินี่ถือว่าบ่ธรรมดาพ่อใหญ่คำผานสิเรียกได้ว่าเป็นม้ามืดก็ได้ขออนุญาตใส่คำนี้เนาะพี่น้องเนาะกับ FC แฟนคลับของน้องยูริโตเกียวมิวสิกถือว่าศิลปินคนนี้โอ้โหพ่อใหญ่คำผาน คือแบบเฮาคาดบ่ถึงว่าสำหรับน้องยูริสิได้มาฮอดขนาดนี้จังซี่แหม FC แฟนคลับคืออยู่อันดับที่2เด้
เรียกได้ว่า FC แฟนคลับตื่นโต
ฮอดมื้อวานนี่ ค่ะ
หลายแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพี่น้อง โอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะ ยูริปีนี้คือว่ามาแห้งอีหลี
ค่ะ ค่ะ
แล้วคะแนนนี่ เบียดกันมาเลยเนาะพี่น้องเนาะกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอันนี้คือเสนอรายชื่อ top 6หรือว่า top 6คนเนี่ยเมื่อกี้นี่
ค่ะ Top 10
10 top 10บัดที่นี่
ค่ะ
top 6พี่น้อง เรียกได้ว่า
แซงกันสุดฤทธิ์ว่าซั่นเถาะอ้าวแต่ว่าสิจังใดก็ตาม
แมนอ้าว
FC แฟนคลับ ของศิลปินชะล่าใจบ่ได้ไผข้ามผ่านแม่นบ่ล่ะคือจังก่อนหน้านี้แอดมินน้อยเคยบอกไปคลื่นใต้น้ำเฮาบ่ฮู้ว่าสำหรับ คือเรียกว่าพลังเนาะพลังของ FC แฟนคลับที่เฮามองบ่เห็นนี่ล่ะพี่น้องเฮาบ่รู้ว่าศิลปินคนใดสิมาแฮงมาแผ่วจังซี่แหม ก็อย่าให้แผ่วว่าซั่นเถาะสำหรับ
แม่นผู้ใดแพ้วนี่พลาดว่าเถอะ
ผู้ใดแผ่วนี่คือว่าพลาดว่าซั่นเถาะประมาทไม่ได้ชะล่าใจไม่ได้เนาะ
แล้วพี่น้อง <coughs> จังหวัดที่มีคน สิว่าจังไดล่ะจังหวัดที่มีโหวตเยอะที่สุดบัดที่นี่
ที่มี FC แฟนคลับร่วมกันเสนอรายชื่อว่าซั่นเถาะ
บ่
แนวใด
โหวตคือโหวต
โหวตคือโหวต
แม่น นั่นก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องถือว่าเป็นจังหวัดที่โหวตหลายที่สุด
ค่ะ
ก็ถือว่าดีใจนำชาวร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เนาะ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคมชัดลึกเด้
หอโหวตหอโหวตหอโหวตอยู่กลางจังหวัดร้อยเอ็ดบอกให้คำพัน
อันนั้นโหวตง่ายที่สุด
แม่นบ่
แต่ว่า
ใกล้กับบึงพระลานชัยผู้ใดบ่ทันได้ฮู้จัก
จำนวนโหวตนี่เยอะกว่านั้นอยู่ตามแยกอยู่ตามวงเวียนอยู่ตามเสาไฟ
แนวใด
โหวตถือว่าเป็น ถือว่าสัญลักษณ์ของชาวร้อยเอ็ดข่อยกันเลยว่า โหวตหลายที่สุดสันเด
โอ้ยข่อยก็หลงฟังอยู่ตั้งโดนโอ้ยเนาะเจ้าก็เพียดแบบข่อยเบรกบ่ทันเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
หล่อคิวเลยพี่น้องอ่ะเป็นจังไดพี่น้องสำหรับ FC แฟนคลับเนาะหลังจากที่ได้เห็นคมชัดลึกอวอร์ดเพิ่นออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้โอ้โหพี่คำผานสุดยอดอีหลีสำหรับFC แฟนคลับสายลูกทุ่งหมอลำว่าซั่นเถาะ KA3 คือสาขาที่มาแรงที่สุดในการเสนอรายชื่อคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
ครับ
21
แล้วก็แจ้งเตือน FC แฟนคลับพลังเทียที่เข้าใจผิด
ค่ะ
ไอ้ที่เพิ่นโพสต์นะพี่น้อง พื้นสีแดงตัวหนังสือสีขาวนี่โหวตเสนอรายชื่อ top 6คะแนนแซงกันสุดฤทธิ์กราบ FC ทุกบ้านพี่น้อง มองนี่บ่แม่นมอง เสนอรายชื่อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ไม่เกี่ยวกับโหวตเลยนะครับ สำหรับการเสนอรายชื่อพี่น้อง เสนอรายชื่อผ่านทางเว็บไซต์ของคมชัดลึกเท่านั้น
www.komchatluk komchatluk.net แม่นบ่
เท่านั้นพี่น้องการที่เพิ่นออกมาโพสต์เข้าไปคอมเมนต์อันนั้นไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับที่ว่าโอ้ยข่อยไปโหวตแล้วโหวตแล้วอันนั้นบ่แม่น
คือ ไม่มีผลต่อการเสนอรายชื่อแต่ก็ถือว่าเพิ่มความจังไดล่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเข้มข้นว่าซั่นเถาะเฮาก็สิได้เห็นเป็นคือจังว่าจังไดล่ะเป็น
แม่น เพิ่มการตื่นโตพร้อม
รูปธรรมว่าซั่นเถาะรูปธรรมที่
แม่น
FC แฟนคลับสามารถมองเห็นได้ว่าซั่นเถาะว่า
สิว่าจังไดล่ะเพิ่มการตื่นโต FC แฟนคลับโอ้ผู้นั้นก็หลายเด้
อืม
บ่ได้เด้เขาต้องเขาไปโหวตได้เขาต้องไปเสนอได้จังซี่แหม
อืม
คือว่าคือจังซี่เขาเบิ่งเห็นบ่กัน
อืม
KA3 นี่
ค่ะ
น้องยูริโอ้มาแรง FC เพิ่นตื่นโต
อืม
มีการเข้ามาคอมเมนต์เฉพาะคอมเมนต์นี่ไม่ใช่น้อยๆเด้แม่นบ่ล่ะเอานั่นแล้วว่าที่นี่
แต่ว่าสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าย่อเข้ามาจ่อเข้ามาแล้วพี่น้องสำหรับวันที่9มกราคมเพิ่นสิปิดรับการเสนอรายชื่อแล้วว่าซั่นเถาะผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปเสนอรายชื่อก็ฟ้าวเข้าไปบ่ได้เสียอีหยังจากอย่างพญคำผานเสียแค่อย่างเดียวพญคำผานเสียแค่เวลานิดเดียวพี่น้องเข้าไปร่วมเสนอรายชื่อกันเยอะๆว่าซั่นเถาะ
ครับ ครับ แล้วคลิปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะผมได้ไปเสนอวิธีทำการ
ค่ะ
เสนอรายชื่อ
ค่ะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งคอมเมนต์เข้ามาหลายขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยอันนี้หน่อย
ค่ะ ว่าจังใด
เว้าบ่ฮู้เรื่องเลยผ่าน <laughs> ผ่านเว้าหยังว่า <laughs> ก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่อยเข้าใจเอาเป็นว่า เบิ่งนำผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ตื้มๆกันก็สิเข้าใจหม่องใดบ่เข้าใจหม่องนี้ก็ไปเบิ่งหม่องหันหม่องนี้ก็สิเข้าใจตื้มกันไปนั่นนะ
อืม ค่ะ
เอา
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะมารอติดตามกันต่อไปสำหรับปีนี้คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
จังซั่นแหละแอดมินน้อย
23 KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมว่ากันว่าแชมป์จะตกอยู่ที่ใครว่าสันเถาะ
ครับอ่ะก่อนสิจากลาจากพี่น้องไปพี่น้องขอขอบคุณFC
อ่ะ
แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมบ่ว่าสิเป็นกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Mungkorn Esarn สู้ผู้สุคนรวมไปถึงพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นำมาจังสันซักเพราะว่ามีทุกเพศทุกวัยทุกสิว่าจังใดล่ะอาชีพ
ค่ะ
เนาะเอาผู้ใด อยู่จังหวัดใดแน่สำหรับ FC ทาง Mungkorn Esarn คอมเมนต์เข้ามาบอกกันในเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแห่งว่าอยู่
ว่า
FC Mungkorn Esarn มีตั้งแต่คนอีสานนั่นละเพิ่นว่ามีแต่คน <laughs> ฟังหูเรื่องแต่หมู่เจ้านั่นละพะนะอ่ะ
อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ่เป็นหยัง สวัสดีครับ